แม่พูนกับปสามปสี่ละมั้งขึ้นไว้ก็ถึงว่าก่อนหน้านั้นน่ะทุกคนอ่ะก่อนเว้ากันกับยายสางแค่บ่ถึงหามือเจ้าลุกขึ้นไปไล่เจ้าว่าขึ้นสี่โมงเจ้าก็ขึ้นเท่านั้นนี่ก็พยายามดึงดึงดึงแล้วทุกมือเข้าไปอยู่ไสก็พยายามจะเขี่ยวแล้วประมาณนี้นะ <laughs> อ่าคุณสมใจโอ้ยอย่างก่อนเขาเอิ้นมาอย่างย่ำเว้นนะคะถ้าหูเวลาชัดเจนย่ำเว้นประมาณนั้นยายสังถึงจะได้เข้าไปเต็มเต็มถ้าผู้ใดขึ้นไล่ย่ำเว้นอ่ะประมาณนั้นยายสังจะมีเวลายุ่งยากๆก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะวันนี้พยายามฟ้าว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 ทุกสิ่งอย่างนะคะฟ้าวก็คือตามเวลาทุกคนนั่นแหละค่ะสุดยอดทุกคนแหละว่ามันมาทั้งทั้งนั้นเลยที่เข้ามานะแล้วก็ยายสังก็ก็คือน้ำหัวทุกคนมีความจริงใจให้ยายสังยายสังก็เต็มที่กับทุกคนนะคะอ่าคุณคุณอำพรโอ้ยอย่างก่อนเขาเอิ้นมาอย่างย่ำเว้นนะคะถ้าหูเวลาชัดเจนย่ำเว้นประมาณนั้นยายสังถึงจะได้เข้าไปเต็มเต็มถ้าผู้ใดขึ้นไล่ย่ำเว้นอ่ะประมาณนั้นยายสังจะมีเวลาอาจารย์ขอให้ทุกคนไปทำ อ่าเขาเอิ้นธุระของเจ้าของเลยค่ะไปนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่คนนะคะมื้อนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์เท่านี้ละค่ะจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะเจอกันใหม่เจอกันในไลฟ์คุณไหนสร้างพระให้ฟรีให้คนฟรีให้คนเอาไปทำบุญจังซี่แหมค่ะเนี่ยนะคะเนี่ยคุณวัชรพงศ์ก็อธิบายความได้ได้เลยค่ะเนี่ยเพิ่นขึ้นตั้งแต่ทุ่มครึ่งหรือจังไหนหรือจังไหนแม่พูนกับบอกกันทักทายเอากันกับบลูคือยายสังจะเป็นคนแบบว่ายายสังจะไม่จะไม่มีเวลาว่างเลยจะไม่นิดจากทุกๆท่านนะคะแล้วก็ยายสังก็จะแบ่งปันไปให้ทุกท่านคือกันค่ะอ่ามีแต่สิ่งดีๆมอบให้กันเนาะค่ะทุกคนอ่าไปค่ะแล้วเราคุณอธิบายความเลยนะคะคุณวัชรพงศ์อธิบายความยายสังเขาไปได้ไหลเพิ่นเหมือนสอนยายสังประทับใจเพิ่นมามีหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในไทยหรือหนึ่งเดียวในอำนาจเจริญที่เพิ่นสร้างพระ <laughs> เป็นยังไงคุณอ่าเพิ่นอันนี้เพิ่นเพิ่นผ่านเพิ่นผ่านรุ่นยายสังแต่ว่าโฆษณาเขาก่อนยายสังอันนี้เราได้แสดงว่าอ่าคือทักทายเอากันค่ะช่วงนี้ยายสังอยู่คนเดียวนะคะนั่นก็เลยจะมีเวลาไปเยี่ยมบ้านหมู่ดูแน่ไปเขาไล่หมู่แน่ไปนะคะสบายดีเธอโสภาใช่ประเสริฐสบายบ้านเพื่อนสาวยายสังมารับพลังบวกค่ะทุกคนแหละค่ะทุกคนนะคะทุกคนก็เป็นบวกพยายามว่าให้ผ่านพ้นตรงนั้นก็ถึงบอกแล้วว่าอ่าพยายามพาเจ้าของมาหมายถึงมันจะเป็นความความภูมิใจของเจ้าของนี่อีก เอฟ ซี ตัวหนึ่งหัวใจเขากับไปเขากินข้าวน้ำกันจ้าผักสดๆปั่นซ้อนเลยนั่นแหละผักสดนะเจ้าแบบปั่นอยู่บ้านเฮาผักกาดผักหยังมีดอกความแบบถูกอย่างนี้เนาะอ่าคุณประหยัดเนาะแต่ยายสังเนี่ยรอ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 ยายสังเป็นอยู่กับเขาเอิญว่าน่ะคุณคุณเขาเจ้าเฮงเฮงเฮงตลอดนั่นสิเนาะนะคะสบายดีเธอโสภาใช่ประเสริฐสบายบ้านเพื่อนสาวยายสังมารับพลังบวกค่ะทุกคนแหละค่ะทุกคนนะคะทุกคนก็เป็นบวกไหนก็ไม่รู้แหละในคลิปก็ได้นะเป็นคลิปนะคะคลิปยายสังก็ลงแล้วนะคะมื้อนี้ไปเบิ่งคลิปกันเอาเป็นว่าอ่ามื้อนี้ขออนุญาตลงไลฟ์เนาะค่ะเนาะโรงแรมแถวแถวบ้านอยู่ในเมืองเนี่ยอยู่แถวปากเกร็ดเนี่ยเขาก็เลยหอบลูกไปนอนโรงแรมน้ำยายสังก็เลยอยู่ผู้เดียววันนี้นี่ก็เลยมีเวลาไปเยี่ยมไปทักทายประมาณนี้สวัสดีค่ะแม่พูนอันนี้ก็หัวใจอีกดวงหนึ่ง อันนี้ก็หัวใจอีกดวงหนึ่งนะคะมาทักทายมาให้กำลังใจกันเนาะค่ะอ่ะมันก็ต้องการอยู่แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆอ่ะมีมีอะไรที่จะต้องทำประมาณว่าถ้าถ้ายุนั่นเกินไปกะมูไปเฮ็ดได้เลยจังซี่นะอันนี้อันนี้พูดจากใจจริงไล่อยู่หน่อยคิดฮอดหมู่ก็อยากเว้านำหมู่คิดว่าจะลงไล่แล้วค่ะเพราะว่าอยากให้เกรงใจเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆรู้ว่า ทุกรู้ว่าทุกคนอยู่นำยายสังตอนนี้แต่ว่าทุกคนก็ต้องมีแนวเฮ็ดสบายนะคะหมายถึงว่า ผู้ลางคนก็ว่าโทรศัพท์ข่อยฮ้อนผู้ลางคนเพิ่งลงไลฟ์ผู้ลางคนไปนั่งตอบคอมเมนต์เจ้าของโดนแล้วโทรศัพท์กะฮ้อนจังซี่ตาก็ <laughs> สวัสดีทักทายเอากันเด้อค่ะเด้อทักทายเอากันแม่นจังใดก็สร้างผู้เปิดโหมดมืออาชีพบ่เปิดโหมดมืออาชีพก็สร้างทักทายเอากันนะคะเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าหยังเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ได้สิ่งใดจังซี่เขาไล่บ่ได้ก็ให้ไปเบิ่งในคลิปกันอีหยังประมาณนี้ยายสังน่ารักทุกคนล่ะค่ะบ่ต้องมาอวยกันหรอกค่ะมันคือกันทุกคน <laughs> ไม่เคยเคยบอกเพิ่นโดนแล้วหมายถึงว่าประมาณว่าอยากให้เพิ่นขึ้นไล่จังซี่แหมค่ะเพิ่นก็มันประมาณว่า อ่าหนูจำบ่ได้ประมาณเพิ่นว่าอีหยังบ่บ่กล้าไล่บ่มีแนวจะเว้าหรืออีหยังประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะพยายาม เริ่มเพี้ยนไปอีกแล้ว ใช้เปลืองใช้โทรศัพท์เปลืองเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเป็นเหมือนยายสั่งหรือเปล่าเนาะอยู่กับบอกเพิ่นอยู่ฝึกฝึกรจนาพาเพลินทักทายเอากันค่ะคุณรจนาเพลินผ่าน stream นะคะคุณรจนาผ่าน stream ใช่ไหมคะน้องสวัยอ่ะกับผ่านเรียกเคยบอกเพิ่นโดนแล้วหมายถึงว่าประมาณว่าอยากให้เพิ่นขึ้นไล่จังซี่ไหมค่ะเพิ่นก็มันประมาณว่า อ่าหนูจำบ่ได้ประมาณเพิ่นว่าอีหยังบ่บ่กล้าไล่บ่มีแนวจะเว้าหรืออีหยังประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะพยายามกำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะกลับไปนำกันอีกโดนไปเบิ่งคลิปกันเฮาอ่าหมายถึงว่าอ่าค่ะทักทายในในไลฟ์บ้างแล้วก็ไปเบิ่งคลิปให้กันบ้างแล้วต้องได้เว้าหยังหลายนะมันหูหูกันแล้วมันมานำกันจักเดือนแล้วสี่ห้าเดือนแล้วบ่ต้องเว้าหยังหลายแล้วไปว่าจังซั่นโลด <laughs> บ่ต้องเว้าหลายกันมาแม่มาไปไปไปอ่า อันมาจากค่ะจากหยังกับว่ากับว่าอยากรบกวนหลายหรอกฮู้ว่าเวลาเจ้าหลายอยู่หมายถึงว่าเจ้ามีแนวเสียมันก็เป็นอะไรที่แนบแน่นขึ้นสามารถที่แบบเป็นอีหยังที่แบบอ่าแน่นขึ้นไปอีกได้นะคะทุกคนก็เกี่ยวกันไปนะคะขอให้ไปด้วยอ่าขอทั้งเป็นหลานค่ะทั้งหลานทั้งเลี้ยงหลานเพิ่นนอกคุณอำพร <laughs> ได้จะไปเก็บผักมากมาสอนซ่อนนะคะทุกคนในนี้เอิ้นเอากันนะคะแซ่บบ่กินสบายนะคะหมายถึงว่าผู้ลางคนก็ว่าโทรศัพท์ข่อยฮ้อนผู้ลางคนเพิ่งลงไลฟ์ผู้ลางคนไปนั่งตอบคอมเมนต์เจ้าของโดนแล้วโทรศัพท์กะฮ้อนจังซี่ตาก็ไม่เดินไปด้วยกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เราเป็นเขาเอิ้นอย่างเป็นอันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วสวัสดีจ้าน้องอ้อยโอ้ยอย่างก่อนเขาเอิ้นมาอย่างย่ำเว้นนะคะถ้าหูเวลาชัดเจนย่ำเว้นประมาณนั้นยายสังถึงจะได้เข้าไปเต็มๆถ้าผู้ใดขึ้นไล่ย่ำเว้นอ่ะประมาณนั้นยายสังจะมีเวลา <laughs> ยายก็พยายามอันเห็นเห็นเห็นก็คือพยายามให้กำลังใจทุกคนค่ะขอบคุณนะค่ะยินดีจ้าไล่สดว่าว่าเห็นเด้เนาะหรือจังอำพรจังซี่เนาะสมมุติว่าอันนี้อันนี้คือเราอยากอีหลีหมายถึงคันเราบ่อยากอีหลียายสังก็จะจะพยายามแบบดึงเราอีกแต่นี่เราอยากอีหลีเบิ่งเรื่องเราไหนจะค้าขายคันอันนี้ว่าในรายได้หมายถึงว่าถ้าทุกคนมีธุระอะไรที่จะทำนะคะเนี่ยยายสังกะ อ่ะเครื่องเครื่องเครื่องใกล้จะครึ่งชั่วโมงแล้วเอานี่คุณไหนก็ไม่รู้แหละในคลิปก็ได้นะเป็นคลิปนะคะคลิปยายสังก็ลงแล้วนะคะมื้อนี้อ่ะไปเบิ่งคลิปกันเอาเป็นว่าอ่ะมื้อนี้ขออนุญาตลงไลฟ์เนาะค่ะเนาะแม่บ่ได้ไลฟ์บ่มื้อนี้แม่หาเวลาไปเลยพยายามดึงเรามาเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าเราพ่อเฮ็ดได้แล้วมานำกันแต่แต่เรื่องแรกๆแล้วจังซี่นะอ่าจังจังคุณอ่ะ เป็นกันค่ะเป็นกำลังใจให้กันค่ะโอ้ยอ่ะ ไดมอนด์บ่ <laughs> ไดมอนด์น่ารัก โอ้ยขอโทษขออภัยขออภัยต้องได้เว้าหยังหลายนะมันหูหูกันแล้วมันมานำกันจักเดือนแล้วสี่หาเดือนแล้วบ่ต้องเว้าหยังหลายแล้วไปว่าจังซั่นโลด <laughs> บ่ต้องเว้าหลายกันก็แบบนี้แหละค่ะคือคือมาทักทายกันสามนาทีห้านาทีก็ดีใจแล้วค่ะเพราะก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆทั้งนั้นเนาะค่ะสวัสดีรอบห้องค่ะ <laughs> มันไปเก็บบักกอกอยู่ศรีราชายายสังก็เลยว่าเอาอยู่ศรีราชาคือมีปลาบักกอกมันก็เลยว่ามีคือบ้านเฮาเนี่ยมีหมดผักมีคักกว่าบ้านเฮาเพิ่นว่าจังซี่ล่ะยายสังก็จักสิไปต่อบ่ไปต่อประมาณนี้ล่ะพอดีก็เลยขึ้นลุกขึ้นสู่ทุกคนแป๊บเดียวพอขึ้นกันขึ้นปสามปสี่แล้วอ่าแม่หมูพารัตอ่าหมายถึงว่าเขาไม่ได้ไหลเวลานั้นจะได้ไปให้กำลังใจแต่หาไปเห็นคลิปก็จะเขาไปเบิ้งคลิปให้เด้อค่ะเด้อคุณรจนายินดีต้อนรับเด้อค่ะบอกตรงๆจังซี่ล่ะ <laughs> เพราะว่าเจ้ายากทั้งยากหัวเจ้ายากนึงแล้วก็เจ้าก็แบบว่าเนี่ยเจ้าเป็นคนแบบ ซ่าสบายนะคะหมายถึงว่าผู้ลางคนก็ว่าโทรศัพท์ข่อยฮ้อนผู้ลางคนพึ่งลงไลฟ์ผู้ลางคนไปนั่งตอบคอมเมนต์เจ้าของโดนแล้วโทรศัพท์ก็ฮ้อนจังซี่ตาก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างเด้อค่ะ แม่สวัยแม่แนะนำ ให้ดวง ไลท์เนี่ยอ๋อ <laughs> บอกไปมวนไปยายสังแวะมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะเอาหนูไม่ได้ไม่ทำงานเหรอคะช่วงนี้ไม่ทำงานเหรอลูกน้องสุวรรณถูกอย่างนี้เนาะอ่าคุณประหยัดเนาะแต่ยายสังเนี่ยรอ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 ยายสังเป็นอยู่กับเขาเอิ้นว่าน่ะคุณคุณเขาเจ้าเฮงเฮงเฮงตลอดนั่นสิเนาะทายนะคะสวัสดีค่ะคุณชนพัฒน์สวัสดีสบายดีนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสบาย มีจิตใจที่สุขสบายนะคะร่างกายก็ให้แข็งแรงแล้วก็จิตใจก็ขอ <laughs> บอกไปมวนไปยายสังแวะมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะเอาหนูไม่ได้ไม่ทำงานเหรอคะช่วงนี้ไม่ทำงานเหรอลูกน้องสุวรรณเออเพิ่นบ่เคยให้ให้หยังเฮาดอกเฮาบ่ให้เพิ่นดอกสิหมายถึงว่าก็ก็ก็ไม่ใช่นะคะทางที่ดีหมายถึงเฮาพร้อมที่จะให้ก็ให้ไปเลยบ่แม่นว่าอ่าเพิ่นบ่แม่นว่าต้องรอเพิ่นมาหยิบยื่นให้เฮาก่อนอันอันอย่างนี้พอได้อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะน้องสวัยนะคะน้องสวัยก็คือเพิ่นเป็นอ่าเพิ่นมีประสบการณ์ด้านเลี้ยวนะคะเนาะเพิ่นมีประสบการณ์ด้านอยู่อ่าในห้องยายสังหรือทั่วไปก็ตามทุกคนมีดีต่างกันเพราะว่าทุกคนจะเจอมาไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าข่อยด้อยในด้านนี้ข่อยบ่รู้บ่แม่นว่าข่อยแบบไปไปหักทุกคนแดงไดเนาะอันนี้เนาะมันก็เป็นจังซั่นเรื่องจริงใช่ไหมคะไผจะไปอันนั้นเนาะไผจะไปเขาเอิ้นว่าหยังคันนั้นคนนั้นเป็นผู้ร้ายน้องสินะผู้ร้ายกับโจรมันไปนำกันบ่ได้เด้คิดว่าจะลงไลน์แล้วค่ะเพราะว่าอยากให้เกรงใจเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆรู้ว่า ทุกรู้ว่าทุกคนอยู่นำยายสังตอนนี้แต่ว่าทุกคนก็ต้องมีแนวเฮ็ดอันอันอย่างนี้พอได้อยู่ สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะน้องสวัยนะคะน้องสวัยก็คือเพิ่นเป็นอ่าเพิ่นมีประสบการณ์ด้านเลี้ยวนะคะเนาะเพิ่นมีประสบการณ์ด้านนะคะ เพียงใจมีพุ่มสวัสดีย่ายเพียงใจก่อนออกไปทำงานจ้า <laughs> ขอให้ทุกอย่างเป็นเรื่องกล้วยๆนะคะ น้องอ้อยใจนะน่ารักน้องก็น่ารักพยายามว่าให้ผ่านพ้นตรงนั้นก็ถึงบอกแล้วว่าอ่าพยายามพาเจ้าของมาหมายถึงมันจะเป็นความความภูมิใจของเจ้าของนี่อีก เอฟ ซี ตัวหนึ่งหัวใจ ชนพัดสอนหรือเปล่าหรือเปล่าคะยายสังถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าก็คือว่าเนาะค่ะบางที่หนึ่งเนาะ แบบว่า คิดฮอดหมู่คิดฮอดหมู่อยากอยากท่ายก็ถึงบอกเพื่อนๆว่าใครมีคือบอกไงว่ากำลังใจยายสัง <laughs> น้องไดมอนด์ไดมอนด์แบบโด่งดังมากนะคะน้องไดมอนด์นะคะเนาะ คุณอมพรมื้อนี้เฮ็ดหยังขายเนาะมื้อนี้ได้ได้เลยนี่ก็หัวใจอีหลีคือกันเนี่ยอมพรแสงอินนี่ก็หัวใจมากๆเลย <laughs> หัวใจอีหลีขอบคุณหลายๆค่ะ มานำกันอีหลีค่ะทุกคนตอนนี้เพิ่นมีอ่าเพิ่นเล่นเล่นเลี้ยวเพิ่นมีประสบการณ์มากมายเลยน้องผู้ใดแบบว่ามีข้อแบบอ่าสงสัยอันใดอยากหาข้อมูลดีๆก็ทักทายถามกันได้ในห้องนี้เนาะมีแต่ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะโชคดีค่ะโชคดีนะคะรักรักรัก